สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่ายนะคะ จากเพจอีซูซุต่ายนะคะ สาขาปทุมธานีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ สวัสดีตอน 10 โมงครึ่ง 11 โมงนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์และกดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการไลฟ์สดของต่ายแบบนี้นะคะ เรื่อยๆนะคะอ่ะวันนี้นะคะต่ายก็มาส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น 1.9Z นะคะ คันนี้เป็นรุ่น 4 ประตู 1.9Z นะคะ ราคาสีเมทัลลิกอยู่ที่ 882,000 นะคะ สีขาวมุกเพิ่ม 7,000 บาทนะคะ รุ่นนี้เนี่ยมีทั้งหมด 5 สีนะคะ มีสีบรอนซ์สีดำ สีเทา สีส้ม และก็สีขาวมุกนะคะ รุ่นนี้เรามีทั้งหมด 5 สีนะคะ ตอนนี้นะคะ ต่ายจัดโปรนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 49,000 บาทนะคะ คันนี้ต่ายจัดโปรนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 49,000 บาทนะคะ ค่างวดเนี่ยจะอยู่ที่ 12,775 บาทนะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ถ้าลูกค้าติดเครดิตนะคะ ทักเข้ามาคุยกับต่ายก่อนนอกรอบนะคะ เดี๋ยวต่ายจะช่วยประเมินเคสให้นะคะ ว่ามันยังพอไปได้หรือเปล่านะคะ เจ้าของร้านแม็กเข้ามาดูแล้วนะคะ ใครอยากได้แม็กสวยๆแบบนี้นะคะ จะต้องทักหาต่ายนะคะ อ่ะ คันนี้นะคะ700,000ไม่ใช่ค่ะ 882,000 นะคะ ต่ายจัดโปรอยู่ที่ 49,000 นะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า Bi-LED แบบนี้นะคะ สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ 3 ระดับนะคะ แล้วก็มีไฟ daylight เนี่ยส่องสว่างตลอดทั้งวันนะคะ มีไฟ daylight ที่มันอยู่ตรงนี้นะคะส่องสว่างตลอดทั้งวันนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเปิดไฟหน้านะคะ ไฟ daylight ตรงนี้มันจะ drop แสงลงนะคะ แต่ว่ามันก็ยังคงติดอยู่ตลอดทั้งวันเลยนะคะ มองลงมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็เป็น LED เหมือนกันนะคะ จะเป็นไฟสีขาวๆนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ แบ่ง layer ช่องลมตรงนี้ชัดเจนนะคะ คันนี้เป็นรถป้ายแดงนะคะ คันนี้เป็นรถป้ายแดงนะคะ แต่แค่ราคาดาวเท่ามือสองเท่านั้นเองนะคะ ด้านหน้าสวยงดงามแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าสวยงดงามแบบนี้เลยนะคะ 49,000 นี่คือต่ายพร้อมล้อแม็กให้ด้วยนะคะ 49,000 คือพร้อมล้อแม็กให้ด้วยนะคะ ตัวแม็กต่ายก็มีรับประกันให้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวก้านยกนะคะ ขอบ 18 หน้ายางอยู่ที่ 265 60 นะคะ ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ นี่ค่ะ ทำไมวันนี้อากาศมันร้อนขนาดนี้อ่ะเพื่อนๆไต่ร้อนจนจะเป็นบ้าอยู่แล้ว นี่ค่ะ ภายในของตัวรถนะคะ ภายในของตัวรถอันนี้เป็นรถเดิมๆเลยนะคะ ไม่ได้มีการแปลงอะไรนะคะ เบาะก็คือจะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ มีช่องแอร์ด้านหลังให้แบบนี้เลยนะคะ หลายๆคนถามว่าต่ายจัดโปรดาวถูกขนาดนี้นะคะ มันออกรถได้จริงหรือเปล่า ออกรถได้จริงนะคะ แล้วของแถมอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยต่ายบอกเลยนะคะว่าไม่ไก่กานะคะ ทุกอย่างที่ต่ายให้เนี่ยคือ ดีระดับหนึ่งเลยนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ดีที่สุดหรอก
ขออนุญาตนะ
แต่ว่าก็ดีระดับหนึ่งนะคะต่าย
หยุดหน้าจอทำยังไง
มั่นใจเลยนะคะ นี่ค่ะกำลังอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานรถอยู่นะคะ
หยุดลบหน้าจอทำยังไง
ทุกคันที่ออกรถกับต่ายไปนะคะ ก่อนส่งมอบต่ายจะมีอธิบายแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จอก็จะเป็นจอขนาด 7 นิ้วนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นเย็บหนังนะคะ มีปุ่ม multifunction ตรงพวงมาลัยให้นะคะ แล้วก็มี cruise control ให้นะคะ ฟิล์มเฟิร์มอะไรพวกนี้นะคะ ฟิล์มเซรามิกหมดเลยนะคะที่รักขาที่อื่นเนี่ยให้เป็นเนื้อฟิล์มธรรมดานะคะ ของเราเนี่ยเป็น Ultimate ก็จริงนะคะ แต่ว่าเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ มีการรับประกันให้ทั้งหมด 10 ปีอีกต่างหาก นี่ค่ะ แบรนด์อื่นนี่รับประกัน 7 ปีเองนะ นี่คือผ่อนรถหมดแล้วนะคะ ผ่อนรถหมดแล้วคือฟิล์มรับประกันยังไม่หมดเลย เอาง่ายๆ นี่นะคะ ภายในตัวรถนะคะ เซอร์ลงเซอร์ราวแน่นหนาไปหมดนะคะ 4 ประตูยกสูง
ครับผม
นี่ค่ะ ภายใน คือจริงๆแต่อยากจะพูดให้มันเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าต่ายรู้สึกว่าแบบต่ายร้อนแล้วต่ายหายใจไม่ทันอ่ะ นี่ เราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ล้อแม็กอ่ะ นี่ค่ะ ด้านหลัง ตัว Z นะคะ ไฟท้ายก็จะเป็น LED นะคะ ไฟท้ายก็จะเป็น LED นะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ย รุ่นที่มีจอของเรานะคะ ก็จะมีกล้องมองหลังแบบ built-in ให้นะคะ เราจะมีกล้องมองหลังแบบ built-in ให้แบบนี้นะคะ กันชนท้ายก็เป็นกันชนท้ายดีไซน์ใหม่นะคะ ที่เราดีไซน์มาให้การใช้งานคล้ายๆ ขึ้นบันไดบ้านนะคะ เหยียบอันนี้ขึ้นอันนี้แล้วก็ขึ้นท้ายรถได้เลยนะคะ เป็นตัว Z นะคะ เป็นตัว Z ตอนนี้รถเหลือน้อยมากๆแล้วนะคะ ตอนนี้รถเหลือน้อยมากๆแล้วนะคะ เนื่องจากว่าการผลิตของเรา ไม่ต่อเนื่องนะคะ ด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆ หลายๆอย่าง อ่ะ ทุกครั้งที่ต่ายมีการไลฟ์สดรถ4ประตูนะคะต่ายจะต้องแจ้งทุกครั้งเลยนะคะ ว่า4ประตูของเรามันจะมีตัว shield lock ตรงนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่เรากด shield lock ลงมาตามลูกศรเนี่ย คนข้างในไม่สามารถเปิดประตูจากข้างในออกมาข้างนอกได้นะคะ จะต้องเปิดจากข้างนอกอย่างเดียวนะ เอาไว้ safety เวลาแบบคันไหนแบบมีลูกมีหลาน หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถใช้ตัว shield lock ตรงนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครออกรถไปแล้วจากที่อื่นหรือที่ไหนก็แล้วแต่กำลังสงสัยอยู่ว่าเฮ้ยรถกูเสียหรือเปล่าวะนั่นนู่นนี่รถไม่ได้เสียนะคะ ที่รักขามาดู shield lock ตรงนี้ก่อนนะคะ บางทีมือเราอาจจะไปโดนก็ได้นะ ตัวชิลล็อกนะคะ คือคุ้มแหละตัวเนี้ยเชื่อต่ายเหอะ มีที่โหนด้วยนะคะสำหรับคนอวบ แบบต่ายนะคะ ทุกตัวของเราเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะมีแอร์แบ็กมีอะไรให้ทั้งหมดนะคะระบบช่วงล่างมีสัญญาณการขโมยให้นะโอ๊ย โอ๊ยเจ็บ นี่ค่ะ ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะแต่ว่าบางอาชีพอาจจะง่ายอาจจะยากก็คือก็ต้องดูเป็นเคส by เคสไปนะไม่ได้หมายความว่าทุกเคสจะต้องง่ายหมดทุกเคสนะคะบางเคสยากบางเคสต้องดันก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่แต่อยากให้ดูโปรไฟล์ของต่ายนะคะแต่อยากให้มาดูรีวิวของต่ายก่อนนะคะเพื่อที่จะให้ต่ายเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกในการตัดสินใจที่จะให้ต่ายได้ทำเคสนะคะอย่างเคสนี้นะคะเป็นเคสของคุณบอลนะคะก็คือ เป็นลูกค้าแนะนำมาอีกทีนึงนะคะแล้วก็ติดตามเพจต่ายมาด้วยนะคะแล้วเผอิญคนแนะนำกับที่เขาดูเอาไว้ก็คือคนเดียวกันนะคะเขาก็เลยตัดสินใจที่จะเข้ามาจองกับต่ายแต่คือณก่อนที่เขาจะเข้ามาจองกับต่ายเนี่ยเขาทำสัญญาเอาไว้กับอีกที่หนึ่งแล้วนะคะแต่ว่า มันไม่เป็นตามเงื่อนไขที่คุยกันนะคะเขาก็เลยอ่ะมาคุยมาหาต่ายนะคะ ก็ คือทุกอย่างเนี่ยต่ายจะพยายามให้มันจบตามโปรโมชั่นแล้วก็ตามเงื่อนไขที่เราคุยกันนะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะต่ายขอให้ ทางคุณบอล <laughs> ช่วยรีวิวให้ต่ายหน่อยนะคะว่า เอาไม่ต้องเวอร์มากนะที่รัก <laughs> เอาแบบความจริงแบบไม่ต้องเวอร์มากนะคะ
ใช่ครับคุยง่ายออกง่ายครับ บริการดีครับ ติดตามให้ตลอด
คุยง่ายออกง่ายบริการดีติดตามให้ตลอดนะคะ
ครับ
โอเคอันนี้เงื่อนไขก็คือจบตามที่เราคุยกันเลยไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
โอเค
ตามที่ดีลไว้เลย
ตามที่ดีลไว้เลยโอเคได้รถ ช้าหน่อยนะคะแต่ว่าก็ยังถือว่าได้เนาะ
ใช่เข้าใจครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากนะคะคุณบอล ค่ะ รีวิวก็ประมาณนี้นะคะจริงๆแต่อยากจะคุยกับเพื่อนๆที่มันนานกว่านี้นะแต่ว่า ด้วยความที่ว่าอากาศมันร้อนมากๆเลยอะค่ะต่ายแบบหายใจไม่ทันอะเตงเวลาแต่พูดเยอะๆอากาศร้อนๆนะคะก็เอาเป็นว่า คือถ้าเกิดว่าใครที่กำลังจะหารถเอาไว้ใช้งานนะคะไม่ว่าจะรุ่นใหม่ก็แล้วแต่นะคะมีงบเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะลองทักเข้ามาหาต่ายในช่องทางของแฟนเพจ Facebook นะคะหรือในช่องทางของ YouTube ก็ได้นะคะลองทักเข้ามาให้ต่ายได้ดูแลหรือว่าลองทักเข้ามาเพื่อขอเงื่อนไข ก็ได้นะคะ แล้วก็เอาไปพิจารณาอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าเชื่อต่ายเถอะต่ายดันเคสจริง ๆนะคะ ดันจนกว่าจะจบจริง ๆนะคะ จบที่เท่าไหร่หรือจบตามโปรก็คือต่ายจะแจ้งลูกค้าเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะคะ วันนี้ต่ายขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ดูมาถึงตอนนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามาคอมเมนต์และกดไลค์และกดแชร์ให้ต่ายนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้านะคะ วันนี้ต่ายขอไปก่อนต่ายร้อนมากมายนะคะบ๊ายบายค่ะ โอ๊ย